จากไปน้องจากไป
ตัวเมียใหญ่ออกมาเล่ก็แม่ใหญ่ตก ก็เดี๋ยวมาเอาตรงนี้
เอวมาเลย
เดี๋ยวมาเล่ซึ่งแกตกใจเลยก็นู้ ซึ่งมันเรือก้าวใจรถ
งูตัวใหญ่เก๊เดียว
ห้ามเรือก้าวใจรถซึ่งไม่ใช่มอพี่นี่แต่ว่าเมียว่านี่ท่วงแล้วท่วงแล้วข้างผมมันผู้ใหญ่ก็ต้องใจซึ่งก็เปิดเปิดเปิดว่ากับลงเปิดกับตุ่มลบไปกับท่าน
ตอนนี้ตอนนี้เรามาถึงในตลาดอำเภอห้วยยอดนะครับ นี่เป็นตลาดอำเภอห้วยยอดเดี๋ยวรอกันแป๊บหนึ่ง ใจเย็นๆนะครับพี่น้องบ้านโพนะ โอเคนะครับตอนนี้บางยาก็มาถึง อบต น้ำผุด อำเภอเมืองตรังนะครับ บ้านหนองห้างนะบ้านหนองห้างเดี๋ยวตอนนี้กำลังตามน้องเข้าไปนะครับ อันนี้ก็เป็นเจ้าหน้าที่ในพื้นที่นะครับก็ รู้จักกันนะบางยามาแบ่งปันวิชาไว้ให้ นะครับก็ก็ได้ช่วยเหลือชาวบ้านแถวนี้นะครับแต่วันนี้เจอเคสใหญ่จงอางนะครับสองตัวหนักเกินสำหรับน้องเขานะครับก็เลย มาช่วยกันนะ มาช่วยเหลือกัน โอเคบ้านหลังไหนอยู่ตรงไหนรอกันแป๊บหนึ่งนะครับติดตามน้องเข้าไปแป๊บหนึ่งอ่าตอนนี้ก็มาถึงบ้านแล้วนะครับมาถึงบ้านเขาแล้วนะ ก็มี น่าจะเป็นผู้นำชุมชนกับญาติๆในหมู่บ้านนะครับที่มารอลุ้นกันโอเครอแป๊บหนึ่ง ง่ายเหรอ ในเจ้าบ้านนะ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่เรามี เอฟ ซี ตัวยงมากกันนี่ มีมีมี เยอะจังเปียวเว้น ญาติพี่น้องบางยานะครับที่นี่ก็ญาติพี่น้องบางยาเยอะนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ทักทายกันตอนเช้านะครับอัสสลามุอะลัยกุมนะ เอฟ ซี วันนี้บางยามาอยู่ที่บ้านเลขที่สองศูนย์เจ็ดหมู่ที่เก้า ตำบลบ้านโพนะอำเภอเมืองจังหวัดตรังนะครับก็พื้นที่ที่นี่ มี งูเข้ามา ข้างบ้านนะครับเป็นความเดือดร้อนของชาวบ้านที่นี่สองตัวนะครับพี่เขาแจ้งมาตอนนี้ล่าสุดก็คือสองตัวตัวหนึ่งอยู่ข้างบ้านตัวหนึ่งอยู่ในรถนะครับ และทีนี้ มันก็เกิดความเสี่ยงอันตรายนะครับ ถ้าเกิดงูอยู่ในป่าก็ปกตินะพี่เอาฟังกันชัดๆนะครับถ้างูอยู่ในป่านี่คือมันเป็นปกติของงูแต่อันนี้งูเขาเข้ามาอยู่ในบ้านก็จำเป็นที่เราต้องมาเคลื่อนย้ายกัน ออกไปปล่อยในป่าที่ห่างไกลชุมชนแค่นั้นเองนะครับเพราะว่าคนที่นี่เขาไม่นิยมนะครับพี่ไม่นิยมทำร้ายงูจงอางนะครับทางใต้บอกกันทุกคลิปว่าเราไม่ทำร้ายงูจงอางนะครับแค่ย้ายออกไปโอเคอ่ะพี่พร้อมยัง ไปไปกันเลย สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อะไรก็ไม่ได้แต่ใช่เราได้เลยกันเราก็
อ่าเดี๋ยวไปเจออะไรรอดูกันแป๊บหนึ่ง อ่ะอันนี้เป็นรถ นี่
พอผมเปิด จ้วง
รถกระบะ มุดอยู่ในห้องเครื่อง
ครับ
นี่มุดอยู่ในห้องเครื่อง
ไม่เล่แบบยักษ์ยี่เล่นี่ว่าคนแบบนั้น ยังเลย
เดี๋ยวต้องรอ
ยังเลยนี่
แป๊บหนึ่งนะครับรอลุ้นกันดูแป๊บหนึ่งจะมันอยู่ใต้นี้นะครับ
ใจมือเล่อย่างรุดเลย
โอเคตอนนี้ก็เรามาเห็นหนึ่งตัวนะครับอยู่ในห้องเครื่องยนต์นะ เดี๋ยวเราไปดูตัวที่อยู่ข้างนอกก่อนดีกว่านะครับเพราะว่าตัวนี้ มุดอยู่ในนี้ไม่เป็นไรยังมีเวลาเหลือนะครับอ่ะไป
อ๋อยังรู้แล้ว
เย็นใจเย็นใจเย็นก็ยังหมดแล้ว เอ๊ะยังรู้ พี่โยตัวนี้นะ นี่เต็นก็ไปโยตัวนี้ เนี่ยริมริมเนี่ยเนี่ยอยู่ เออไปไปนู้น กลับเอาไปไปนู้นเลย มาเพื่อว่าเพื่อว่างูมันลุกมันจะวิ่งแอบ ซึ่งมันจะไม่ลวดเอาไปติดแบบนี้ไหมมันจะวิ่งไปมาแบบนี้ นะซึ่งการเอามาต่อไปกันทุกคน โอเคก็ตอนนี้กันพื้นที่นะครับกันพื้นที่ไว้นิดนึง เดี๋ยวมาดูตัวนี้ก่อนมาพี่เว้น ไม่เป็นอื่นเลยชัดๆเก็บสวยงามมาก โอเค ไอ้มุดอยู่ข้างบ้าน โอ้โห ชัดชัด โอเค นี่ไปจะตั้งมันมา ไปจากวันนะ เดี๋ยวพี่จะ เอิญขอกล้องหน่อยสิ
เออ นี่วัว
อ่าโอเค
วัวอยู่นี่
โอเคโอเคโอเค
เอาไปออกนอกดีกว่าไหม นั่นแหละสีดำนั้นนะออก
จับวันนะตำรวจไอ้ที่มือวันเลย
วาวานี่
ตัวเดียวเชื่อเนี่ยเม็ด
นี่วาวนี่ วาววาววาวนี่ เออตรงนั้นแหละ ไปก่อเป็ดจุดก่อ
ไม่เป็นอื่นเลย เออ จับไปน้องจับไป
ได้แล้วตอนนี้จบไปแล้ว
ตัวเล็กตัวเล็ก ตัวเล็กตัวเล็กไม่ได้
กี่เม็ดกี่เม็ดยังกดไอ้ดูไม้ละเม็ด
ดูเลยนุ ตัวเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันเลยวันเลย
โอเครอแป๊บหนึ่งนะรอแป๊บหนึ่งก็ อยากรู้ความยาวนะครับอยากรู้ความยาว พี่โก้ อ่าได้ครับได้ได้พาไปตามนู้นเลย เอาวัวมานี่เอาวัวมานี่
เต้นเต้นอยากกุบร้อย อยากพี่อะไรเต้นอยากกุบร้อย
มาอีกมาอีก
สี่เม็ดพอดี
โดยประมาณ นะครับสี่เมตรโดยประมาณ
บางอย่างมาเองเลยวันนี้
อาจจะเกินนะครับอาจจะเกินไปนิดนึงเพราะว่างูตอนที่ เราวัดกันแบบนี้มันก็
มองล่านะมองล่าบานไหนริน
ไม่ได้นะครับ ก็น่าจะสี่เมตรนิดๆนะครับ
โอ้จริงๆเลย
อย่างงามเลยนี่ โอเคเดี๋ยวก็ไม่เสียเวลาไม่ช้านะครับเดี๋ยวมีตัวที่สองนะเก็บตัวนี้ก่อนเดี๋ยวเอาไปดูตัวที่สองกันนะครับ โกกับโกโกแน่นอน ตรงนี้บางอย่างต้องจับสองมือนะครับบางอย่างต้องจับสองมือเพราะว่า คนเยอะนะครับ และมันแข็งแรงตัวนี้งูแข็งแรงมากสมบูรณ์นะครับสภาพสมบูรณ์แข็งแรงมาก อ่ะโอเคตรงอย่างเดียว
เททงอย่างเดียว
เดี๋ยวก็ตั้งอุ่นไก่อุ่นมั้ง
โอเคใส่เข้าไป
ตั้งไว้
เรา ไว้เรา อาปาก
อืม เอา เอาลวกเข้ามาลวกเข้ามา ลวกขึ้นเข้ามา เอาม้วนเลยม้วนเลย ม้วนเลยม้วนเลยบิดเลยบิดเลย โอเค
โอเค
ก็ตัวแรกนะครับใส่ถุงเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาลุ้นตัวที่สองอยู่ใต้เครื่องรถนะครับ มามามาลองจากนั้นเลยเนาะ ลองจากนั้นเลย
หัวอยู่นะอยู่นี่
หัวอยู่ฝั่งนู้นนะ
อ๋อหัวอยู่ฝั่งนู้น เห็นไหม หัวเห็นไหม
มันเป็นที่แคบนะครับเป็นที่แคบเรา จับขึ้นมาไม่ได้ก็ต้อง ไล่งูมันมุดลงข้างล่าง แล้วค่อยมา จัดการกันข้างนอกนะครับ ลงก็ตรงนี้นะ
เก่งตัวป๊อกเลย
ดูดิ
นี่ แข่งตัวป๊อกเลย
อ๋อ
วางแล้วครับ
อินชัดเลย
หัวอยู่ไหน
หัวอยู่บน
หัวอยู่บน
เออ
โอเคฝนก็ตกนะ อ่ะโอเว่นกับน้องมิว นอนขดอยู่บนห้องเครื่องนะครับ นอนขดอยู่บนห้องเครื่อง เดี๋ยวเรากำลังรอเครื่องมือช่างอยู่มายกรถให้มันสูงขึ้นนะครับยกรถคันนี้ให้สูงขึ้น เพราะว่าอันนี้มันเตี้ยเกิน นะครับไปดูใต้ท้องรถไม่ได้เตี้ยเกินเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง สภาพสภาพ ฝนนะครับฝนฝน น้องมิวแลกกัน ปล่อยไปปล่อยไป
เฮ้เฮ้เฮ้ หัวอยู่ฟันนู้นแล้วหัวแล้ว
ไปไหนไปนู่นเหรอ
ไปหัวมัน
เฮ้ย เดี๋ยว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 
เดี๋ยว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 พี่เอาเป็น
เอา ออกมากว้างๆเลย ออกมากว้างๆเลย เออมันเย่ท้ายมา เย่ท้ายขึ้นมา ไม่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 เย่ท้ายขึ้นมา ไม่โดนไม่โดนยังไม่โดน ไม่ไม่แย่ขึ้นมาแย่ขึ้นมาให้ไหลขึ้นมา เออ ยังไม่ไหลยังไม่ไหล ยังยังยังไม่ไหล ไอ้น้องไม่ไหวน้องไปแย่งฟังนี่ดิ
น้อง ไปแย่งฟังนู้นเลย
นู่นนู่นฟัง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 เลยเดียวนะ
นู้นฟังนู้นฟังนู้น
แย่งแย่งแย่งไอ้ต้องตัวแย่งไอ้ต้องตัวเลยปล่อยไล่ขึ้นมาเออไล่แล้วไล่แล้วไล่แล้วไล่มาไล่มา ไล่มา เออ ช้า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 อย่าไปดึงนะครับอย่าไปดึง แบบนี้ดึงเขาจะบาดเจ็บนะ เราไม่อยากให้เขาบาดเจ็บ เอ้ยนั้น ตัวมันจะไล่มาแล้ว ถ้าเราไปดึงไปช้ากันนั่งมันแห้งได้ ที่นี่ดู
อ่ะ ก็มักขั้วไว้แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวพอยแต่ว่า
มาเร็วมาเร็ว เลยตัวเดียว ว่า ไปไล่รถ ลงกันดีไปไล่รถ โอ้กลางหัวรถมาเลย นี่ตัวที่ต้องเลยนะก็วันนี้ บางอย่างมาเองเลยวันนี้ ต้องเลยนะวันนี้
สูสี สูสีเลยสูสีเลย
ตัวเดียว
เอาไปรับวัดนะ
อย่าว่านี่ ไอ้นี่มันอย่าว่า อย่าว่าได้เลย
ประมาณพูดพี่กัน ไอ้รู้จักไหม
ไอ้ดูสิ
อันนี้อันนี้เก้าเมตรแปด เมตรแปดอันนี้อย่าว่าดูได้ไหม
โอเคก็ไซส์ตัวนี้คร่าวๆนะครับคร่าวๆตัวนี้ประมาณสามเมตรแปดนะครับสามเมตรแปด ตัวเมื่อกี้สี่เมตรนะครับก็ตัวนี้เป็นรองนิดนึงนะแต่ก็สมบูรณ์นะครับสมบูรณ์มาก ตัวนี้ก็ผู้นะครับตัวนี้ก็ผู้ตัวเมื่อกี้ก็ผู้
มันยิ้ม
ยิ้มยิ้ม เราละยิ้ม โอเคอ่ะ ก็เป็นจงอางผู้สองตัวเลยนะครับเป็นจงอางผู้สองตัว ไม่มีตัวเมียนะสรุปว่าไม่มีตัวเมียเพราะว่าเมื่อกี้ผู้ตัวนี้ ก็เป็นตัวผู้นะครับ ผู้สองตัว เหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นได้นะครับก็คืองูเข้ามาหากิน
ยิ้มนักที่ก่อนนะ
นะ แค่งูเข้ามาหากินแค่นั้นเองนะครับไม่ได้มาเพื่อผสมพันธุ์นะ อันนี้ก็คือต่างตัวต่างมาหากินกันแต่ก็ พอดีว่ามาจักเอกันที่บ้านหลังนี้นะ <laughs> ก็มาเจอกันที่นี่พอดีนะครับโพกับโพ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 หลัง
เต็ม
โพ ก็โดยสรุปแล้วก็จงอางสองตัวนะที่เรามาช่วยกันที่นี่นะครับ
ตัวนี้โป้แต่กั้นได้แล้ว
บ้านโพตรัง อ่าพี่เว้น นะ เข้ามา อ่าก็บอกกันทุกครั้งนะครับบอกกันทุกคลิปว่า ไปได้ไปนะช่วยได้ช่วย เต็มที่ทุกงานนะครับบังยาน้องโอเว่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันไปพี่อย่าลืมนะเป็นกำลังใจด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ